เร็ว เร็ว มองอะไร นู่นบนราคานู่น แฟนนึงอะ นอนอยู่บนราคานู่น <laughs> ไปตามขึ้นไป แล้วนี่ใคร นุกนิกฮอนเว้ยอ้าวแล้วมาแหมตัวละไอโชคดีไอตัวยุ่งมาแหมแล้ว เลโอลูกรัก ไป โชคดีไปนอนดีๆไปอยู่ที่ปุ๊บมาใกล้นะ ไอ้นี่เข้าไปละล่นเข้าไปในบ้านละ อืมอันนี้ก็จ้องกัน เลโอกลัวที่ไหนเลโอบอกโอ้จ้องคุณ เลโอล่าไอ้นี่อยู่มั้งอะรถถังมั้งอะ อ่าอ่า ลงเลยอะ กลัวโชคดีที่ไหนเนาะ ไปเลย โชคดีอยู่เนี่ย โชคดีกับปากกล้าเข้าหรอกโดนตบทีเดียว อ่า หิวว่าขี้น่ะ อ๋อนั่งเฉยๆ